รถลงเตียง รถ
รถบ่หุ่นแน่ๆเลย
โอเคเนาะให้พี่น้องสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะแต่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลคือเก่า ใครจะเอาได้ลูก อ่ะสบายดีป้าลูกก่อน โดยอ่ะพี่เบลสบายดีป้าลุงก่อนโด
อยากก็ได้
โดยใช้ ผู้เอื้อยอยากเอานี่ ผู้น้องอยากเอานั่น
เอาได้ผมยอมอยากอันนี้
อันนี้ เออใช้บอกคนได้
เอาลูก
อันนี้จักมายังจักบอกยังเนี่ย ฮะ บ่จัก อยากซื้อ เออบ่แม่นว่าผู้บ่าวกับผู้สาวน่ะติดกันนะ <laughs> เออใช้ขายได้ไหนเนาะ
เจ็ดกองห้าพัน
เจ็ดก้อนหาพันเอาหาพันได้เพิ่น <laughs> รักกลมเกลียวเนาะ ใช่เว้ย เงินมาเป็นก้อนให้พี่น้องเลย วันนี้พากันมาตลาดแรงวันนี้เนาะ
เฮ้ยต้องคืองามเลย
ใช่อ่ะ ใช่แม่นบ่
กินมาทอดกล้วยทอดมันหะนะ
ทอดกล้วยบ่
กล้วยมัน
เออ
จะเด้อ
เกิดทอดมัน <laughs> เอาไว้
เอาเท่าไรตัวนี้ลูก
ไป
เอาสิบบ่
ใช้ลูกหลานมาพี่เอมิว
เดี๋ยวมาเอา เราขายให้โอ้ยแซ่บคือยังนี่อ่อนๆนุ่มๆเออเอาสองอันบ่
ใช้จะเอาตัวไหนลูก อันเท่าไหร่น้อนี่เนาะ
อันห้าพันจ้ะล่ะ
อันห้าพันสองอันสิบพันเอาวะนะมันทอด
เอาลูก กล้วยทอดจังไง
เอาแล้วไม่บอกคนได้ไหม
เอากล้วยทอดในห้อยสิบพัน
ใช่ อ้าวผู้เจอคนดังมาแล้วให้พี่น้องเลย
เอ้า สบายดี
ใช่มาตะเวนได้มาทางไหนนี่
มาพาสามีมาตมาตะมุกไป
อ๋อไปมุกดาหาร
หาหมอแหละ แม่น
โดย
อ่า
ฮะมาอยู่ได้กินดิ
มาแต่ใช้สนะ
หาชิมาแต่
หาเลาะบ่ โอ้วเลาะตลอด
<laughs> วันนี้พากันมาเลาะแบบนี้วันนี้วันนี้พอบ่มาวันนี้ล่ะ
เออ อ่าอ่าอ่าใช้สะพ่อไปใช้
ป้าเถอะป้าเนาะ โอ้ยวันอยู่ลอยพ่อมาวัน
ลอยพ่อเอ้าโอ้
พ่อ <laughs> เลย
อ่าลอยผัวมาเที่ยวต้นสนี่
ตันแล้วแนวมันเนาะเลยเลย
โดยโดยไปไปเบิ่งปลาให้ชาวแม่ก่อน
ป้าป้าเลยสวัสดีเนาะทางหัวเตียงห้อยพี่น้องเลย
โดยโดยโดย
ใส่ข้าวจ่ายแล้วเมื่อกี้นี่
แม่นใจแล้วเออ
จ่ายเลยเนาะ ไป <laughs> เอามากล้วยนะ
อะไร
เอาเลย จ่ายแล้วบ่จ่ายน้ำกันเมื่อกี้นี่ กล้วยเลยเอาเลยอ๋อไปจ้ะงงไปทางนี้ <laughs> ไป ย่างลูก แม่นเดี๋ยวเบิ่งกระดูกหมูแบบนี้ พาพาลูกสาวกับน้องสาวมาเลาะให้พี่น้องเลย วันนี้ก็ได้หาที่ได้เครื่องแกงเนาะเครื่องแกงหน่อไม้ ผักหญ้ากันเลย เอ้า มาเพิ่นก็มาตลาดให้พี่น้องเลย
โอ้นั่นก็มาพ่อเพิ่นบ่เนี่ย
อ่ะ มาพ่อกับทางอาให้พี่น้องเลย ได้อย่างแล้ว เอ
คือชิ้นหมู
อเตรียมมื้ออื่นบ่ อ่ะสำหรับให้พี่น้องเลยมื้ออื่นก็เจอกันพุ่นแหล้วเนาะ
ที่ว่าจะชื่อว่ามาว่าจะไปห้องมาเดียวพอคุณว่า บ่มีกินหาหมูบ่มีได้กิน
คือเลยเนาะ อยู่แน่นั่นแล้วเนาะแนวมัน ได้สิเมื่อเลย ป้าจะเฮามาซื้อเครื่องแกงหน่อไม้อ่านเพิ่น <laughs> ป้าย่างคือป้าดูปะ อืม เอ้าหอย หอยจูบ มีหมกพริกดิบอยู่บ่น่ะ ฮะ น้ำเพื่อนมีหมกพริกดิบ
ไม่โดนก็ได้เพชรเลย
<laughs> โอ้โห <laughs> จะเริ่มเลยมาเลย อืม อ่าโทรศัพท์กระต่ายไหมพี่น้องเลยมาเลย <laughs> โดย อ่าให้อุ้มเลยบัดนี้พูดไปทางผู้ปลาลูกปะไปเบิ่งกระดูกกระเดี่ยวเฮาปะ อืม เอ สิเอาอย่างน้อ ว้าว เอ้ยเมถาเรากินกระดูกหมูได้แน่เนาะพี่ไปทางนี้ก็ได้ลูกทางนี้ก็ได้ฮะ บ่ได้ป้ากินเก่งแท้ อืมสมมาเพิ่นอยากอยู่ดอก แซ่บบ่
ซื้อเด้อปลาดุกเด้อ
อืมปลาดุกไข่มดแดง
ปลาดุกปลาคอก็มีนี่
อ้าไข่มดแดงนี่เป็นนางอยู่เนาะ
ปลาดุกปลาคอ อันนั้นไข่มดแดงงามๆเนี่ยชาวกองสิบพัน
อ่าสามกล่องสิบติ
สามกองเศร้าหากระขายมันมันมีแต่สามกอง
ปลาลูกเอียนได้ลงนี่นะ
งามงาม
ปลามันหน่อยอะ ไข่มดแดงไข่มดแดงให้พี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำใส่ ปลาแดก หอมแท้ ตัวเตะหูดังแท้เนาะปลาแดกนี่ก็ได้ <laughs> ใช่นุ่น เฮามีอย่างแน่เฮาน่ะ
เอาว่าหมกถั่ว
เอาถั่วบ่เอาบ่ถั่วมาให้ไปเฒ่า
มากินกับบัก
ฮะ
กับกินกับอันนี้
เฮ้ยคือกำได้ไหนหน่อย กำสิบพัน
เอาเมื่อแต่สามห้าก็ได้ไป
คุณน่ะเอาเบอร์ได้เศร้าหาละ เอาบ่ ได้แต่เจ้าเนาะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาบ่ผักคะบ่ใส่บ่ ผักคะบ่ใส่บ่
นี่กับโอ้ได้
อืม ใส่แต่ผักขะแยงพอบ่กับอันนี้ก็พอได้เนาะ โอ้ย อ่ะเศร้าหาพอดีได้เงินก็ได้
อืมขอบใจเด้อ
เนาะ โอ้ย โอ้ยซื้อแล้วนะกินนี่เฮ็ดก็ซื้อแล้วมักบวบก็ซื้อแล้วว่าหั่นน่ะ ครบเลยมื้อนี้ ไปไปเบิ่งกระดูกเพิ่นได้บัดนี้ พวกไปเบิ่งไงไปเบิ่งกระดูกหมูหั่นเข้าไป
แม่เบิ่งปลาไป
ซื้อสาวไปยังป่า
หมาแมว
หมู <laughs> ต้องจะเอาเอาปลาไปให้แมวประสัตว์
มึงอยากก็ซื้อกิโลค่ะมึงอยากเอามาเสร็จ
เอา หมูเนี่ยเนาะ โอ้
เพื่อนทำไม่ได้มีขนมเลย
เออเนาะเอาข้างนอกก็ลืมเลยซื้อข้างนอกกัน อ้าว อ่าห่อหนึ่งเนาะ ได้ไปทางไหนล่ะเป็นนัวมีอยู่บ่ เป็นหนอกเป็นนัว มีเนาะโอเคจ้ะ สิบสองพันให้พี่น้องเลย อ่ะ อ่ะใส่ตะกร้าเขาไว้ โอ้อย่าไปแกะของเพิ่นได้ลูก <laughs> หอยมาก็อยากมานำให้พี่น้องเลย ไปเอาบ่ไก่ทอดก็ได้ ฉันเจ้าจะกินบ่ไก่ทอด ไปกินกันยัง ได้ได้แซ่บบ่ อ่า
ขนม
ขนมมาได้ลูก
เห็นกับเปียกปลา
อ๋อได้ขนมนี่ อ่ะคนขายคนขายได้ไหนน่ะ ขนมขาไก่บ่
แค่ได้ลูกชิ้นปลาก็เห็นเนาะ แค่เขาเห็นแต่ใดเขาก็เห็นบ่เป็น
เอ๊ะ ถ้วยได้ไหนเนาะนี่
สิบพัน
ถ้วยสิบพันเอาถ้วยหนึ่งเนาะ ใส่ถุงลูกใส่ถุง จะกินได้บ่ โอ้บ่หอดเทือนซ้ำ <laughs> ตัดเนาะ อืม โอ้ ไป อ่าน้ำเอื้อยได้ลูกล่ะอ่าน้ำเอื้อยได้ลูก กิน กินน้ำกันได้ลูกล่ะ เดี๋ยวเอาตัวไหน มายังนั่นน่ะนะ อุ้ยเป็นหวัดอยู่ บ่บ่ไออยู่ลูก เอาบ่เอาบ่ไก่ทอด อันไหนน่ะอันนี้ อุ้ยมายังนั่นน่ะบุญบ่นี่เป็นบุญบ่
เป็นเจลลี่
อ๋ออันเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> เออลูกสาวเนี่ยเนาะให้พี่น้องเอ้ยอย่างพ่ออยากมานำดอก
เอ้ย ตาย
ไปใส่กระเป๋าน้ำเอ้ยผู้
เอ๊ะ
ใช่ได้เหตุผลแบบบ่อยากให้ตามดังนะแบบนี้แหละ <laughs> ปะ
เอาใส่
เอาอยู่ว่าไก่ทอดนะ กินอย่างงี้กินอีกคือว่าบ่เอาแม่นบ่ลูก
เอา
บ่เอาแม่นบ่บ่เอากับปูป้าไปซื้อกระดูก
เอา
<laughs> อยากดีกเลยบัดนี้หมดหลายเลยฮะ เห็นยังลูกหลานอ่ะ
เพื่อบอกว่าให้เอาเงิน
เออ
เพื่อบอกว่าให้เอาเงิน
โอ้ผู้ไปซื้อเส้นไก่ผู้ไป เอา
มา
ไปมาเลยป้า
ไป
โอ้ เคยนะเหมือนพี่น้องเลย อ้าวโหอันนี้กระลน ป้ามาเลยป้า
โอ้ไม่เอา
ถือไงนะแป๊บนึง ให้น้องนนท์เป็นมือกล้องก่อนหน่อยพี่น้องเลย เดี๋ยวฮัสซิเดอร์แม่นี่อีกเก้าพันไปไม่ออกกระดูกมัน
เอ้ย
โดย
เอ้ยปวดข้ออีก
ฮะ เออย่าเพื่อนบอกเลยเพื่อนนั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> คนซื้ออย่างไม่ไม่กินเลยเนาะ ไปหาเบิ่งผักมา มาหาเบิ่งผักก่อนเนาะ ผักแนวกลับนะคือบะหมี่เนาะ ซีนโมก่อนให้พี่น้องเลย เอากระดูกหมูเมื่อแกงใส่กับไอ้ใบเนาะค่ะ <laughs> นะ อันนี้คนว่าโลเจ็ดสิบ หมูแปดสิบ จักโลเท่าไรฮะซื้อแปดสิบ <laughs> เออ เออ โอ้ยเดี๋ยวสต็อปกันแป๊บนึงเนาะอ่าให้ไปน้องเลยมาซื้อน้ำมาเดี๋ยวก่อนสิกลับบ้านกันเลย อืม โอ้ ตอนนี้ก็แห่นตีนไก่อยู่ เป็นไง แซ่บอยู่บ่
แต่
โอ้ยเนาะ ม่วนบ่มาเนี่ย
มวย
ได้ถามถามตู้อยู่เท่าไหร่สิ
เท่าไหร่
สามสี่พันเนาะ
เขาถึงไป
<laughs> แห่นตีนไก่กลางตลาดแม่พี่น้องเลย เร็วว่าได้อายเองเลย ผ่านทางเพิ่นเนี่ย
เจ้านางตาลท่า
แซ่บบ่ โดยป่ะ เมื่อรถบัสนี่ ป่ะลูก
เอากินบ่
ป่ะป่ะ
บ่กินบ่
ให้พี่น้องเลย <laughs> ส่วนทางก็เก็บเมื่อนะคะพี่น้อง สำหรับแม่พี่น้องแม่น้องเปลก็จะเอารถก่อน เอารถออกก่อนเนาะ มันเปิดเพลงฉ่ำบัด
ก็ได้
เสร็จแล้ว
ตัวที่ได้คนดูเองของเรา
ตามบ้านเด้อแม่พี่น้อง
มาแล้ว
เบิ่งรถเด้อ
มีแรง
เตรียมตัวคอน มีแต่ลมนะบัด พาเด็กน้อยมาดิไปพี่น้องมาเล่นลงไปคือคือแกก็ไม่อะเพิ่นจะมานะ ทำไว้เติบเนาะ ทางบ้านเด้อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวลุงยาวเลย
ยางไหมลูก ขี่รถมาทาง
มา ยานพระด้า
ทางบ้านเฮาเนี่ยมีแต่ขี้ฝุ่นนี่นะแม่พี่น้อง เจอรถคันไหนคนหนึ่งไปก่อนนี่โอ้ คันหลังนี่ต้องจอดก่อน อ่ะขนาดที่เด็กชาย ขี่รถที่นี่เนาะทางยาวที่กำลังกำลังแบบระเบ้อ มาทางวันเจ้าของตื่นนะบัด
เลยแม่ ขี่รถหน่อยแล้ว
เออมันไปไว้มันสิเจือกเลยลูกสินชาย
พระราช แม่เอ้ย
เลย
ขี่รถหน่อยแล้วพระราชรถแรงบนพระราชคอยได้เนี่ยมันยังพระราชอยู่
เอาคอยแต่ว่าใช่ โตไปโตมันแล้วลูก ขาบ่ได้สั่นก็บ่เอ้ยขาบ่ได้ยาวก็บ่ทน
มันยังอยากย อะไร ไปทางมนต์พระราชกัน
อะไรก็ใช่
ยกอยู่เหรอ
บอกว่าแล้ว ต้องเจ็ดแปดโมงแล้วขอทำ โอ้ย ว่าเห็นใจโอ้ยอยากว่าไปต่อ
คิดคือสิบ่มีจิตใจ
แม่
มนดีชัย
ง่วงนอนบ่เบล
เออ
ง่วงนอนอยากผูกมาแต่ผูกว่าเรื่องพัดไปทางไหนแล้วบัด
อ๋อ
จอดกัน จอดก่อน
ลมลงมาทางเฮาจำบัด
จอดก่อนได้ไหม
อืม เขียวแห้งเด้อ
จอดก่อนได้ไหม
ไปเด้อ อุ้ยพัดเลย
อืม
อืม เห็นหนาบูดได้เบิ่นละ เอาได้
เอาอุตส่าห์ห้วยรถให้แล้วเราก็เบิ้ลน้ำหลัง โอ้ย
แม่แม่แม่
เลย
ไม่เห็นหนาบูดได้เบิ่น เสียใจกันจังหวะ
มันมีแต่ขี่ทรายเนาะ อันนี้หินแห่ หินทรายตกหินแห่
ถ้าเห็น
เจอเจอรถใหญ่นี่ หัวเอาเนาะ แถวนี้ตกว่า เออไปนอนนะเว้ย แต่ร้องเพลงนี่ร้องเพลง
ลองเพลงอยู่
ร้องดัง ซ้าย
บนคอ
ร้องดังๆหน่อยลูก
ตอนเจ้าตอนเท้าห้องยังท่าจะแม่บอกบอกอีนั่นท่า
การเอาไม้มาต้มเลย
ว่าที่ชื่อแล้วอันบอกบอกเจ้าเจ้าเชื่อ
ไปมาจะไม่พอรถไปไหนเนาะ
แบบนี้ ไม่รู้
ใช่เหรอเนาะใช่นาน โอ้โห ได้เลยพละ
แบบว่าเป็นที่รถเดี๋ยวนี้
ฮะ
แบบว่าเป็นที่รถเดี๋ยวนี้
เกิดจากกับชิโร่ได้โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเลิก เลิก
ไม่
เอาไปพิษพิษนี่ได้บอก ไว้เราไปเนี่ย ขอสบายกัน
รถลงเตียง
เปิดอ่ะ
รถลงเตียง
ไปไปทางเลนนี่มันบ่อะไรพี่น้อง ถ้าไปทางโลกพูดอะเพราะว่า
หยอดใช่ปะเจ๊
ติดขึ้นยาวโพด
รถ
รถบ่อวุ่นแน่ๆเลย
อืม
ทำไมรถเขาแรงจังเลยวะ รถเราแห้งอีดี
ยิงเสียวได้ อือฮึ อืม
แทนแทนแทน
รถเราแห้งอีดีนะ
งอ
เราก็ไปได้แหละเนาะ
อืม อืม
มันยอมถีบได้ ต้องให้กันถีบเอง
อ่ะโอเคไว้พี่น้องฮอตเทือนฮอตซานเรียบร้อยเนาะ นี่แม่น้องเปียวก็จะขอจบคลิปไปเพียงซ้ำนี้แหละเนาะอ่ะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีเด้อที่เข้ามาติดตามนะครับส้มซองของแม่น้องเปียวมาตลอด
อันนี้อะไรจังมีนะ มา
ระวังตกรถเด้อลูกเด้อยับเข้ามาอีกแน่ อ่ะสำหรับวันนี้สบายดีอ่ะสบายดีป้าลุงเลยลูกี
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สวัสด
อ่ะสบายดี